รู้จักกับพี่ๆที่มีเรื่องราวเกี่ยวที่เป็นมีความรู้เยอะอย่างพี่พจน์อานนท์อย่างเงี้ยก็สอนตลอดเวลาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ยังพลาดก็ถือว่าเป็นบทเรียนกับชีวิต เราก็ไม่รู้ค่ะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเรา บางทีมารู้ก็รู้ทีก็อ้อก็ช้าไปละคือไม่ทราบเรื่องมาก่อนค่ะมารู้คือหลังเดือนที่7แล้วมีคนมาบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์เหรอถึงนึกว่าอ๋อถึงไปดูอ๋อไม่ใช่นี่ว่าอะไรเงี้ยถึงรู้ว่าไม่ใช่ แล้วก็เอาคลิปที่เราเอาออกอากาศไปลงแล้วก็มี strip โปรโมทพาดหัวพาดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดรู้สึกเสียใจไหมเสียใจเศร้าไม่เศร้ารู้สึกเต็งแบบว่า เนาะมันไม่เคยโดนเนาะมันก็รู้สึกมากรู้สึกมากๆอย่างนี้ก็คงต้องดูละเอียดมากขึ้นนะคะอะไรให้เซ็นอะไรก็คงต้องดูก่อนจะเซ็นมากแค่ไหนอะไรเงี้ยก็คงต้องระวังแล้วก็อยากเตือนน้องๆทุกคนในวงการนะคะ จะใครก็ตามก็ต้องอ่านเคยต้องอ่านทุกใบแล้วล่ะไม่ใช่ใบสัญญาใบรับเงินใบ รับของแล้วต้องอ่านทุกอัน
หน่อยต้องรับ
อ่านทุกอย่างต้องอ่านหมดเพื่อความปลอดภัย
งานในวงการมา30 ปีอะไม่ใช่นะทำมาประมาณ40 ปีแล้วเพราะพี่อายุ50แล้วก็รู้จักเขาตอนพี่เด็กๆก็ยังรู้จักเขานะ
อา
พี่ก้องเนี่ยรู้จัก
อันนี้มาเพื่ออะไรคะ
มาเพื่อโดนซะบ้างอย่างเงี้ย
แต่เขาก็แบบความไว้ใจใช่ไหมก็ได้เป็นบทเรียนเออ
เป็นห่วงเพราะพี่เขาแก่แล้วไงเขาเป็นห่วงว่าแบบเวลาขึ้นส่งขึ้นศาลน่ะมันจะเหนื่อยเพราะว่าบันไดศาลนี่โอ้ย100 กว่าขั้นนะเขาจะขึ้นไม่ไหว นะก็
ขอบคุณมากค่ะกลับไปกินแกงกะหรี่ต่อนะคะ
อยู่ก็ได้บทเรียนจากความไว้ใจ
ค่ะก
ทำไมเราปิ้งย่างเราไม่ได้กิน
็ จริงๆก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยเจอนะคะก็อยู่ในวงการมา30กว่าปีนะคะก็รู้จักกับพี่ๆที่มี เรื่องราวเกี่ยวที่เป็นมีความรู้เยอะอย่างพี่พจน์อานนท์อย่างเงี้ยก็สอนตลอดเวลาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ยังพลาดก็ถือว่าเป็นบทเรียนกับชีวิตเราก็ไม่รู้ค่ะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเรา บางทีมารู้ก็รู้ทีก็อ้อก็ช้าไปละ
ค่ะ
ก็ต้องทำใจ
เพราะมันเป็นความไว้ใจเป็นคนที่เรารู้จักด้วยค่ะมันเสียความรู้สึกขนาดไหนครับพี่
จริงๆจริงๆคนที่เรารู้จักเนี่ยเขาพยายามช่วยเราอยู่นะคะแต่อันนี้คือ มันไม่ใช่คนที่เรารู้จักแต่เป็นของบริษัทมากกว่าค่ะ
ค่ะ
นะคะ
7 เดือนที่ผ่านมาเราไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาเอา
ไม่ก็อย่างที่เขียนใน IG นางเขียนใน IG คือไม่ทราบเรื่องมาก่อนค่ะมารู้คือหลังเดือนที่7แล้วมีคนมาบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์เหรอถึงนึกว่าอ๋อถึงไปดูอ๋อไม่ใช่นี่ว่าอะไรเงี้ยถึงรู้ว่าไม่ใช่ แล้วก็เอาคลิปที่เราเอาออกอากาศไปลงแล้วก็มี strip โปรโมทพาดหัวพาดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ผ่านมาเราคิดว่าการพูดคุยกันมันน่าจะจบที่ตรงนั้นแล้วมันน่าจะเป็นไปตามสัญญาที่เราพูดคุยกันไว้
จริงๆแล้วเวลาทุกครั้งนะคะเวลาพี่ก้องทำงานเนี่ยเวลาพูดใครก็คำพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้วเป็นคนที่พูดตรงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนสบายๆถ้าจะทำอะไรเนี่ยจะขออะไรก็ขอได้อยู่แล้วเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วนิสัยดีคนในวงการรู้ดีนะคะพี่เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบไปแบบ เอาเปรียบใครหรือว่าไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยทำอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ก็เลยแค่คุยเฉยๆแล้วพอตอนที่ใบรับเงินเราก็เซ็นปกติ เราก็ไม่ได้อ่านเพราะว่ามันก็คือใบรับเงินมาค่ะคือปกติถ้าเกิดใบรับเงินอย่างคนที่บริษัทของก้องเนี่ยใบรับเงินกับใบสัญญามันต้องคนละใบกันใบรับเงินคือเขียนว่าใบรับเงินที่ไหนจากไหนจากไหนจากไหนจะไม่มีหมายเหตุจะหมายไอ้พวกนี้จะไปอยู่ที่ตัวสัญญา
ค่ะ
แต่อันนี้อยู่ๆมันอยู่ในใบรับเงินก็เราก็เลยตกใจเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากให้น้องๆคนไหนที่ เคยทำกิจกรรมหรือว่าทำงานก็ต้องอ่านให้ละเอียดรอบคอบนะคะก็ให้อ่านทุกอันทุกใบทุกใบให้ครบละเอียดให้รอบคอบหมดเลยเป็นยังไงยังไงอะไรเงี้ยคือก็ขออนุญาตพูดไม่ได้มากเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีแง่กฎหมาย
ค่ะ
ก็จะพูดได้นิดหน่อยนะคะเพราะพูดได้ไม่เยอะมากแต่ถ้าเกิดรู้สึกเสียใจไม่เสียใจเศร้าไม่เศร้ารู้สึกเต็งแบบว่า เนาะมันไม่เคยโดนเนาะมันก็รู้สึกมากรู้สึกมากๆแล้วก็รู้สึกยิ่งรู้สึกมากๆว่าอุ๊ยตายแล้วไม่น่าแบบอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
การทำงานหลังจากนี้ล่ะคะเราจะต้องเป็นยังไง
เหล่านี้ก็คงต้องดูละเอียดมากขึ้นนะคะอะไรให้เซ็นอะไรก็คงต้องดูก่อนจะเซ็นมากแค่ไหนอะไรเงี้ยก็คงต้องระวังแล้วก็อยากเตือนน้องๆทุกคนในวงการนะคะ จะใครก็ตามก็ต้องอ่านคนที่ต้องอ่านทุกใบแล้วล่ะไม่ใช่ใบสัญญาใบรับเงินใบ รับของแล้วต้องอ่านทุกอัน
นิดหน่อยต้องรับเออต้อง
อ่านทุกอย่างต้องอ่านหมดเพื่อความปลอดภัย
หลังจากนี้เองความไว้ใจล่ะคะพี่ก้องมันยังคงให้กับทุกคนได้เหมือนเดิมไหมพี่ก้อง
ก็คงให้เหมือนเดิมแต่ก็คงต้องดูละเอียดมากขึ้น ก็คงยังได้เหมือนเดิมอะค่ะเพียงแต่ก็คงละเอียดมากขึ้นแค่นั้นเองเราก็ต้องดูตัวเราเองอะนะคะ แต่จริงๆแล้วต้องขอบคุณก็คืออย่างน้องคนที่เขาเป็นคนดูแลให้เราอะนะคะเขาก็พยายามช่วยเราอยู่เต็มที่นะคะแต่พี่เข้าใจทุกอย่างนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็ อย่างที่เข้าใจอะเนาะเราก็ไม่รู้อะเนาะ
แต่ผมมองว่าขนาดเป็นพี่ก้องเองยังโดนเลยเหมือนกัน
ค่ะ ก็ไม่คิดเนาะว่าจะโดนเพราะว่า เราก็อายุมากแล้วเนาะเราก็ไม่ใช่เด็กๆอะเนาะเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญสุดเลยดูจากใบแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากโพสต์ไปคนในวงการบันเทิงหลายคนเองก็เข้ามาแสดงความเป็นห่วงพี่ก้องเหมือนกัน
ใช่ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนทุกคนที่มาเป็นห่วงที่โพสต์มาเป็นห่วงมาเขียนคอมเมนต์นะแต่เพื่อนสนิทที่อยู่ในรายการด้วยกันก็ไม่เคยเขียนคอมเมนต์มาให้ใจกำลังใจว่าเป็นห่วงนะคะก็มัวแต่ถ่ายหนังหอแต๋วแตก แหกสัปดดอยู่แล้วก็ไม่เคยสนใจว่าพิธีกรร่วมจะเป็นยังไงก็ไม่เคยให้ความไม่เคยมาเขียนคอมเมนต์มาอะไรกดไลค์ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คิดว่าเขารู้ไหมคะเขารู้ไหมคะ
เขาอาจจะไม่เข้าใจอะค่ะ
อ่าเฮ้ยใช้คำว่าไม่เข้าใจ
เขาอาจจะแบบ ไม่เข้าใจว่าแบบพิธีกรร่วมกำลังทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าจริงๆอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะบางทีเขาอาจจะฟังอยู่
จริงๆเขาอาจจะฟังอยู่ข้างๆเนี่ยนะคะกำลังกิน
อือฮึ
แกงกะหรี่ไก่อยู่
ดูทางอยู่
ไม่จริงๆที่พี่ก้องบอกว่าทำงานในวงการมา30 ปีอะไม่ใช่นะ
อ่า
ทำมาประมาณ40 ปีแล้วเพราะพี่อายุ50แล้วก็รู้จักเขาตอนพี่เด็กๆก็ยังรู้จักเขานะ
อ่า
พี่ก้องเนี่ยรู้จัก
อันนี้มาเพื่ออะไรคะ
มาเพื่อโดนซะบ้างอย่างเงี้ย
แต่เขาก็แบบความไว้ใจใช่ไหมก็ได้เป็นบทเรียน
เป็นห่วง เป็นห่วงเพราะพี่เขาแก่แล้วไงก็เป็นห่วงว่าแบบเวลาขึ้นส่งขึ้นศาลน่ะมันจะเหนื่อยเพราะว่าบันไดศาลนี่โอ้ย100 กว่าขั้นนะเขาจะขึ้นไม่ไหว นะก็
ขอบคุณมากค่ะกลับไปกินแกงกะหรี่ต่อนะคะ
อยากจะฝากอะไรถึงกับคนที่
ก็ปากก็อย่างที่เขียนในไอจีนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะก็ไม่มีปัญหาก็ ใครทำอะไรก็รับอย่างนั้น ไม่ได้รับแต่แรกล่ะ ที่ถามเนี่ยถามอยากรู้ แค่นั้นเอง
เดี๋ยว
มันคงไม่ทำให้พี่รวยขึ้นนะเนาะ
พจน์จะช่วยอยากช่วยพี่ก้อง
ยังไงครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาพริกกับเกลือมาให้
ทำอะไรดีครับ
เผา
เผาเลย
พริกกับเกลือเผาแล้วก็พี่ก้องอยากพูดอะไรก็พูด
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มารายกันมาดูต่อ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ